ภายใต้แสงเทียนสลัวส่องให้เห็นเพียงเงามืดไร้ชีวิตชีวา มาจาถูกทรมานจนหมดสภาพ เทพีสาวน้อยที่ใสซื่อ ร่าเริง ฉลาดและไร้เดียงสา จนทำให้วอลคาดหลงไหลผู้นั้นได้หายไปแล้ว เหลือเพียงแค่หญิงสาวที่มีแววตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น
กินสิ กินมันเข้าไป เมื่อพวกเจ้าอิ่มแล้ว ข้าก็จะมีพลังมากพอที่จะออกไปจากที่นี่
เหล่าแมลงที่อยู่บนร่างของมาจาได้ยินคำเชื้อเชิญดังนั้น พวกมันจึงได้กัดกินร่างของนางอย่างดุเดือด เสมือนกับได้รับแรงขับเคลื่อนของความบ้าคลั่ง และความแค้นในใจของนาง จนกระทั่งตัวของพวกมันแตกออกเป็นเสี่ยงๆและเปล่งแสงสีม่วงออกมา แสงนั้นส่องสว่างบนร่างกายที่ผอมแห้งทรุดโทรมของมาจา และแล้วก็มีของเหลวสีดำข้นหนืดไหลออกมาจากตัวนาง จนกลบแสงสีม่วงนั้นจนมิด แล้วทุกอย่างก็ได้กลับคืนสู่สภาพเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น บรรดาผู้คุมที่ตื่นตระหนกจึงได้รีบเข้ามาควบคุมสถานการณ์ พวกเขาตะโกนร้องด้วยความหวาดผวา ขณะเอาไฟส่องไปที่ใบหน้าของมาจา ผิวได้แห้งกร้านจนเหมือนตายของนาง ลอกออกมาเรื่อยๆ จนปรากฏผิวหนังใหม่ที่น่าสยดสยอง
มองที่หน้าข้าแบบนั้นทำไมล่ะ จะว่าข้าไม่สวยหรือไง
หลังจากที่ผ่านมานานนับร้อยร้อยปี มาจาก็สามารถปรับตัวเข้ากับพลังแห่งความมืดที่วอลคาสมอบไว้ให้แก่นาง และตอนนี้นางก็เริ่มคุ้นชินกับพลังของแมลง จนสามารถควบคุมพวกมันได้ดังใจ